ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าแล้งนี้เหมือนกันแต่จะพาไปดูความสวยงามของดอกไม้หน้าแล้งกันบ้างนะคะโดยจะพาไปที่สุพรรณบุรีค่ะเป็นความงามของงานกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีกระบองเพชรพันธุ์ที่หายากอย่างเช่นนะคะโบตันเท้าพันตาแคคตัสต่างๆนะคะซึ่งก็มีสรรพคุณสามารถที่จะบรรเทาโรคบิดได้นะคะรวมถึงสารสกัดกระบองเพชรเนี่ยใครจะรู้ว่าช่วยลดอาการเมาค้างได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะนายบรรหารศิลปอาชาก็เป็นประธานพิธีเปิดงานกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถเที่ยวชมเทศกาลนี้นะคะจนถึงวันที่ 30 เมษายนเลยเนื้อที่ของเขา 2 ไร่กว้างขวางมากแบ่งการจัดงานเป็น 3 ส่วนนะคะก็จะมีภายในโรงเรือนอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นอันนี้ภายนอกโรงเรือน
สีสวยนะ
ถ่ายรูปได้ชมได้ใกล้ชิดมากแต่อย่าแตะนะคะ
สะดุ้งทันที
สะดุ้งเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เขามีจุดจำหน่ายพันไม้ของเกษตรกรนะคะรวมถึงยังมีที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมอีกด้วยนะคะภายในงานนี่ค่ะเขามีการรวบรวมพันธุ์พืชนะคะทั้ง2กลุ่มก็คือจะมีกลุ่มแคคตัสนะคะแล้วก็กลุ่มไม้อวบน้ำโดยกลุ่มแคคตัสเนี่ยมี 20 สกุล 34 ชนิดนะคะขณะที่กลุ่มไม้อวบน้ำเนี่ยจะมี 8 ตระกูล13 สกุล 50 ชนิดนะคะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยที่นำมาจัดแสดงวางไว้เนี่ยคือ 84 ชนิดมากกว่า 40,000 ต้นไปงานนี้งานเดียวเนี่ยโอ้โหเห็นกระบองเพชรเยอะมากนะคะและนอกจากนี้เขาก็มีไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆอีกมากมายนะคะพร้อมให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้อย่างใกล้ชิดได้ไปเที่ยวชมได้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะและนอกจากนี้เนี่ยภายในงานเขาก็มีการจัดนิทรรศการถ่ายทอดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพืชทะเลทรายหรือว่าพืชหน้าแล้งแบบนี้ด้วย
ต้องการน้ำน้อยไงเลยเป็นดอกไม้แห่งทะเลทราย
ใช่ ถูกต้องอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่หยิบมาฝากกันในช่วงของหน้าแล้งแบบนี้ยอมรับจริงๆว่าโอ้โหร้อนมากร้อนจนบางทีหงุดหงิดไปหมด
ค่ะ
แล้วมันมองอะไรก็ไม่สวยเลยมันหงุดหงิดไง
แคคตัสยังร้องขอชีวิตอะ <laughs> เพราะร้อนมากจนอยู่ไม่ได้ยิ่งกว่าทะเลทราย
นั่นสิทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ใจนะร้อนที่ใจหงุดหงิดเห็นอะไรก็ไม่ดีมันต้องทำใจให้
จริงแต่ว่าเกษตรกรชอบนะเพราะว่าแล้งแบบนี้เนี่ยปลูกดีมากสำหรับกระบองเพชรนะคะก็เป็นเขาเรียกว่ารายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ก่อน ค่ะ